สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาไฮ่มาสวนอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สสลัดนี่ต้องได้ตัดไปหมดเลยค่ะ เพราะมันใหญ่แล้วค่ะ ใหญ่ยืดไปหมดแล้วค่ะเบิ่งไงอ๋ออันนี้พาเอามาปลูกที่เพิ่นบ้านเธอมานะไม่ตายเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว แต่สลัดนี่ต้องเอาเอ่อสลัดเขียวกับแดงต้องเอาออกค่ะ เพราะว่าเรามันยืดไปหมดแล้วค่ะ โอ้มาอัน อันมะเพลวะแค่บรีเรื่อยๆนี่ล่ะ อันนี้นะโหนี่นะใหญ่แล้วค่ะ เห็นพ่อแม่พี่น้องคนไทยเพิ่นตำกินว่าซั่นเพื่อจะได้มาเอาไปเด้อบาดนี้พามีพามีมากินดอกแต่พาเห็นมันงามค่ะ สีม่วงกับสีขาวค่ะ โอ้ยผักเริ่มผักเริ่ม เริ่มได้แห้งเริ่มงามค่ะ อันนี้ก็หัวแดงๆค่ะน่ะผักที่พาลงไว้เริ่มอุ้ยเริ่มชื้นแล้วค่ะ เริ่มชื้นแล้ว ชื้นแล้วค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ที่ลงใหม่ก็ชื้นคือกันค่ะ หมายหมายถึงว่า มันคือหรือไม่ตายนะคะ <laughs> ย้านพ่อแม่พี่น้องฟังมีอ้อ <laughs> เบิ่งแหน่ค่ะ เริ่มใหญ่สลัดค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักกาดขาวบ้านเรา รู้สึกว่ามีสิบสองต้นผักกาดขาว แม่นบ่เออแม่นค่ะ อันนี้ก็เพื่อนบ้านเฮอมาค่ะ อันคุณลุงอันปีเตอร์นะคะเฮอมา คนเดียวกันที่เฮออันงวดก่อน อันนี้ก็สงสัยละเคอได้เอาอ้อแล้วค่ะ กระเทียม แต่จักลงหูซ้ำเพอโอ้ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว เริ่มลงแล้วค่ะ เริ่มลงแล้วคือกันค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นดอกค่ะพี่น้อง กระเทียมค่อยเป็นดอกค่ะ อันนี้คันจำไม่ผิดหน้าเราเป็นกะหล่ำค่ะ กะหล่ำฝรั่งพ่อแม่พี่น้อง กะหล่ำ โอ้ อันนี้ก็มีดตายพ่อแม่พี่น้อง มีดตาย ที่แรกคือละตายค่ะ คือละตายแล้วก็มาเป็นห้าสิบห้าสิบตอนนี้รอดแน่นอนพ่าว่าคันคันทากไม่กินมื้อนี้ฝนหยุดตกเครื่องมือค่ะ ก็เลยฟ้าวมาหั่นน่ะ ต้นมะอันนี้นะ มาอันนี้เป็นข้าวฮ้องเผลอเนาะจำซื้อไม่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องผ้าหูจักอยู่แต่จำซื้อไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง จริงๆแล้วผ้าไม่ได้ปูติดกันเด้ค่ะ ปุยอดเป็นแนว บัดฝนตกสะเซอหดน้ำเซอก็ไหลมาโล่มกันค่ะ แก่นตะวันค่ะพ่อแม่พี่น้อง แก่นตะวันนี่ต้องการน้ำหลายๆค่ะ เพราะว่าอยู่ใน อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนสีแล้วค่ะแล้วงาม อันนี้เป็นกะหล่ำยักษ์ค่ะ อันนี้เป็นกะล่ำกะหล่ำลักโอ๊ยกะหล่ำลัก กะหล่ำยักษ์นะคะ เป็นยักษ์ๆแต่ซื้อเอาอีกจักซื้อไว้นะอันอันนี้เป็นกะหล่ำ กะหล่ำโมงค่ะ โอ้เริ่มห่อโหแล้วเด้เราก็ดิ นะ แต่ซุมนี้ต้องได้เอาออกแล้วค่ะเพราะเราอยู่หึงแล้ว แล้วจนเฒ่าหมดแล้วค่ะ เป็นมะเฮาเจ็บจือพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไง มะทั้งหมดเด้อค่ะ อันนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะ อันนี้มะราสเบอร์รี่ เป็นมะเฮาเจ็บจือ เฮาได้กินนำเด้อ อันต้นนี้นะข้อยน่ะมีมากมีมากย่างเฮาไปเคยก็ไม่ได้ คันละเว้าไปแล้วก็มีน่าปุอัน ติดข้างสวนผู้อื่นเลยค่ะเพราะว่า มันนั่น หมามุ้ยนะคะเนาะ อันนี้ก็แก่นตะวัน จริงๆแล้วก็ปุไปโทเลยนะคะแต่เราไม่หึ้นเราหึ้นเท่านี้ค่ะหึ้นมาหล่อมมาแหลมแต่ก็ต้นสมบูรณ์หลายๆค่ะอยู่ในอยู่ในอันเฮิรนน่ะ พาทดลองปุอยู่ในกระถางครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว พอเวลาเก็บผลผลิตเดี๋ยวพาเราเอามาให้เบิ่งว่า ปุกระถางแล้วได้ผลอยู่บ่ สำหรับ เพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยนะคะ มะ เซอรี่ของพาพักเอาไปกินแล้วค่ะแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องมีมีมีจักหน่อยแต่รสชาติดีหลายๆค่ะ รสชาติดีหลายๆ อันนี้เป็นมะแบล็คเบอร์รี่ อันนี้ก็โซ่แล้วโซ่อีเนาะค่ะเนาะจริงๆแล้วเราเป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ พาซื้อพันธุ์มา อันนี้ เป็นพันธุ์ใหญ่ แต่ เบิ่งซ่องคือหรือไม่ใหญ่ค่ะ <laughs> ถ้าเบิ่งตอนมันสุกแต่เบิ่งซ่องคือหรือไม่ใหญ่ แต่ซื้อพันธุ์มาน่ะ ซื้อเป็นพันธุ์ใหญ่มาค่ะ อันนี้ก็มาราสเบอร์รี่ โอ้ยตีต้นซาดแล้ว เป็นมะเฮ้ยเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยังไม่ได้เอ็ดหางเลยซ้ำ มีมีจักต้นหนึ่งปีนี้ แต่แต่ละปุเพิ่มเซอ โอ้ยหญ้าหลายพ่อแม่พี่น้องค่อยเหมยหลายหญ้าหึ้นหลาย เอาอ้อแล้วเราก็หึ้นมาคือเก่าอ้อแล้วเราก็หึ้นมาคือเก่า เฮ้ย เมยหลายๆค่ะ นี่ผักซี่ผักซี่เริ่ม เริ่มเป็นในเป็นมะ แค่ย่างกายมากก็หอมหุยๆแล้วค่ะผักซี่เฮานี่ ดีหลายๆค่ะ อันนี้เป็นต้นหรือทานตะวันบ่เลยเลย ก็ได้เอาอ้อแล้วอันนี้เสอะ มาอันนี้ พ่อใหญ่เพิ่นเฮอมา พ่อใหญ่ปีเตอร์เฮอมากะ พายังไม่เคยกินแต่ผักอันนี้นะ เพิ่นเฮอมาปุ ก็เลยปุไว้ ก็มีตาย ไม่ตาย แต่นี่ของผ้าเอง <laughs> มีแต่หญ้ากับหญ้าพ่อแม่พี่น้องโอ้ย บรรยากาศบ้านสวนค่ะ โอ้ยสดชื่นใจหลายๆมะแอปเปิลน้อยค่ะก็เป็นมะสามสี่หน่วยกับปีนี้นะ เบิ่งเนี่ย หนึ่ง สองสามสี่หน่วยค่ะ <laughs> โอ้ยห้าพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ ห้าหน่วยบ่ได้เห็นบ่เลยดิ โอ้ยสดชื่นใจหลายๆค่ะ เสียดายเพิ่นว่าตอนบ่ายฝนละตกว่าซั่นโอ้ย หม้องนี้อัน เดลิลีค่อยบานแล้วค่ะ แต่ละปีไม่คือกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ปกตินะหม้องนี้ละมีดอกอัน เอ่อ ดอกอะไรนะ กลาดิโอเลนเลยนี่แหละค่ะ ปีนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าหนูเอาไปกินค่ะ โอ้มาแอปมาอันนี้ค่อย มาสตรอเบอรี่ค่อยพ่อแม่พี่น้อง ติดต้นซาดแล้วไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เราใหม่เลยปีเนี้ย ตัวเนี้ยได้กินโยนพ่อแม่พี่น้องโอ้ มีคนมาเจาะแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เราใหม่เลย ว่าไง อุ้ย อุ๊บล่ะ มือสาวโสนดำๆนั่นนี่แหละค่ะ เบิ่งสวนของเพื่อนบ้านนะพ่อแม่พี่น้อง ความว่างามก็เพราะว่าโรแมนติกนี่ว่ะดอกไม้ดอกไม้เพิ่นน่ะ แล้วสวนเขาก็ไม่ได้หญ้าเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ย แอบส่องสวนเพื่อนบ้านค่ะ ก็เพราะว่างามพ่อแม่พี่น้องโอ๊ย ก็เพราะว่างาม ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่มาย่างเลาะสวนนำกันค่ะ โอ้ นกบิน ขอบคุณหลายๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทั้งขาเก่าขาจรค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ